ครับสวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube วันนี้เรามา ขึ้นที่สูงครับขึ้นที่สูง พอดี เมื่อคืนฝนตกครับไม้หักใส่หลังคาครับ ผักกระเฉดไม้หักใส่หลังคารั่วครับ ไม่ได้นอนทั้งคืนก็เลย ขอแรง พี่น้องเรามาช่วยครับ ก็มีแต่ช่างมืออาชีพเท่านั้นครับ
ช่างมันเถอะ
มีแต่ช่างมืออาชีพครับนี่เลย
ช่างมันเถอะ
ครับ ช่างเสื้อเหลืองครับ เป็นไงช่างเป็นไง
เดี๋ยว ลื่นกับเพื่อนมันจะช่างอยู่นะ
ได้ข่าวว่าเมื่อคืนคุณจับกบเป็นไง
ไม่ได้จับแล้วเขาจับไป
หลังคาก็จะรกหน่อยนะครับก็จะถือโอกาสทำความสะอาดเลยนะครับ แล้วก็จะหมดนี่ครับมาดูช่างใหญ่เราครับนี่ ช่างใหญ่เราเป็นไงช่างใหญ่
ใจแล้วแล้ว
โอ้ไกลเลี้ยวแล้วโอ้ ไปได้จะเจ๊กกันจะออกได้บ่นี่ทั้งหัวเฮานี่ ทั้งหัวเฮานี่
ต้องเหลียวแค่นี้
ค่อยๆเลื่อยออกเนาะ เลื่อยไปปลายเนาะ
ไปออกจนกระต่ายแล้ว
บ่มันก็ ลดแรงลงนะลดแรงแรงลมแรงอย่างลงนะเห็นบ่
ห่วงมัน
พอดีวันนี้ก็เลยให้พี่น้องเราช่างเรามาช่วยนะครับ ค่าแรงก็ไม่เยอะครับ ขอเมาเดียวเขาบอก ไม่รู้ว่า ก็เห็นทุกทีก็ประมาณตีสองตีสามไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่านะครับ มีแต่ช่างมืออาชีพครับช่างเหนือครับ เจอช่างจากพี่ไม้ครับ ปกติแกก็ขายเนื้อย่างครับวันนี้ ให้มาช่วยงานครับ ปกติก็จะขายเนื้อย่างอยู่แถว ตลาดสดครับ ช่างเจ๊ก
ตัวอยู่แถวพัทยา
คนนี้ก็เป็นช่างครับคนนี้ ช่างมาจากภาคเหนือครับสั่งตรงมาครับ เมื่อคืนลมแรงครับพี่น้องลมแรงครับลมหลายหลาย สูงครับต้นไม้ก็หลายว่ากล้าตัดครับสายไฟ ก็ว่ากล้าตัดยันสายไฟครับ
แฟนคลับมาช่วยหน่อยบอก
ก็เลย ขอความช่วยเหลือพี่น้องเขานี่เพิ่นสั่งตรงมาจากพี่ไม้ครับนี่ ปกติเพิ่นขายเนื้อย่างอยู่ สนใจสั่งเลยนะครับ ราคากันเอง นี่ก็สร้าง
ช่างมันเถอะ
กับภาพฝนตกแห้งครับพี่น้องขึ้นไม่ได้นอนเลยขึ้นฝนย่อยใส่ตาวัดขึ้น เมียก็จมให้ <laughs> เรื่องเคลียร์กันว่าฝนตกหัวบ่ได้เมียจมให้ที่มันอันตราย โอ้ยเจ๊กระวังสายไฟเด้อ แก้ได้บ่ได้ตัวนั้นแก้ให้ได้บ่นั่น นั่นแหละตัวมันหัวลงไปนั่นแผ่นนั่นมันหลุดลงไปซื้อน็อตมันบ่ได้นี่
ช่วย บอกไม่ช่วยสุมไฟต้มไก่
นี่ครับเมื่อคืนครับแตก3แผ่นครับเมื่อคืนนี่
อาจารย์ปู่สับสุมไฟไปติดหนีกลับบ้าน
ก็เลยให้สร้างมันขึ้นมาเปลี่ยนให้ นั่นแหละแก้ได้บ่ มันบ่นี่หรอกมันนั่น ตีน็อตได้บ่ สร้างเพิ่นครับ เดี๋ยวมันเสียบไปมันบ่มีน็อต เออ น็อตมันอยู่ทางล่าง ตีน็อตทางล่าง มันทางซ้ายมันหลุด
เปลี่ยนกระเบื้อง เปลี่ยนกระเบื้องอะไม่เหนื่อย มันเหนื่อยตอนที่เขี่ยขยะลง
ครับ ขยะหลายครับพี่น้อง เป็นฝุ่ยได้ปุ๋ยได้เลย มันหลายปีเนาะ บ้านตั้งแต่ 30 40 ปีแล้วครับ ผมก็เพิ่งมาอยู่ได้ 2 ปีครับ ก็บ่ได้ขึ้นมาเมืองยักเทีย มันก็สูงนำครับ แล้วก็มีไฟ มีฟ้า มีฟืน เพิ่นว่าบ้านสร้างได้ 30 กว่าปีแล้วครับ กำลังมาอยู่ได้ 2 ปีแล้วพี่น้อง ก็หกแน่ครับ ผุนมีแต่ขยะ มีแต่ต้นเกษตรครับ ใบเกษตรโลลงมา
โอ้ ลงทุนขึ้นมาถ่าย YouTube บน
เออ YouTube เออ ครับ สร้างใหญ่สร้าง รับจ้างได้นะครับเด้อ เพิ่นว่าทั่วราชอาณาจักร สร้างเสี่ยเทียมผู้นี่ กับสร้างเสี่ยเหลียงด้วยนี่ คู่แฝดครับ โอเอครับนี่ รับจ้าง เพิ่นว่ามาขึ้นสูงดอก แต่ว่าเพิ่นกันขึ้นต่ำๆ เพิ่นไปอยู่ เพิ่นสร้าง
การจัดเอาเด้อ
แก้ได้บ่จัดเจ๊กตัวนั้น ได้อยุ่นบ่ ข้างล่างขึ้นมาแล้วก็ตะปูตีไว้ติ พอนอยู่ทางนอกก็ตะปูตีได้อยู่ดอก วังเด้อ จะเจ๊กไฟเด้อนั่น ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าก็ยังพากันใหม่ ทำงานซอยเพิ่นก่อน เพิ่นสิว่าให้